แต่ใบนั้นมัน
เอาหน้า เดี๋ยวรอของพี่ใช้ไม่ได้จริงๆก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ยังทัน เดี๋ยวกิวี่ขึ้นไปแต่งตัวก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่พาไปทำความรู้จักกับเพื่อนพี่
ก็ได้ก็ได้ ป้าที่รักเขาแต่งตัวเสร็จแล้ว
จ้า งั้นเราไปกันเถอะ